สวัสดีค่ะ จากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่มีเมนูอาหารนะคะ แต่จะมีเมนูชาสมุนไพรนะคะ ชาสมุนไพรวันนี้นะคะ สมพรก็จะใช้ใบหม่อนนะคะ ก็คือชาใบหม่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นใบหม่อนนะคะ ที่มีผลสีแดงๆนะคะ ที่หลายๆคนชอบกินกัน วันนี้สมพรก็ไปเด็ดเอาใบมานะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยจ้า แล้วก็นำมาหั่นเป็นฝอยๆเส้นๆแบบนี้นะคะ ใบหม่อนนะคะ มีสรรพคุณต่อร่างกายหลายๆอย่างเลย วันนี้สมพรจะนำมาทำเป็นชานะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยจ้า หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใส่ถาดหรือใส่กระด้งก็ได้นะคะ นำไปผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่จ้า เราก็ใส่ถาดแบบนี้นะคะ นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ อันนี้นะคะก็จะตากแดดมาแล้วนะคะ ก็จะแห้งสีเขียวค้ำๆแบบนี้นะคะ แต่จะมีความกรอบนะคะ วันนี้สมพรจะนำไปคั่วก่อนนะคะ ก็คือนำชาใบหม่อนนี้นะคะ มาคั่วในกระทะเชฟรอนอันนี้นะคะ การที่เรานำมาคั่วนะคะ จะทำให้ชาใบหม่อนมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ เราก็ใส่กระทะลงไปแบบนี้นะคะ ก็นำไปคั่วเลยนะคะ หรือจะนำไปอบก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำมาทำเป็นชานี้นะคะ การเก็บใบหม่อนก็เลือกเก็บใบที่ไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ นี่จ้า เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นชาใบหม่อนที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสีแบบนี้นะคะ ออกค้ำๆเกรียมๆนิดนึง แต่กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชาใบหม่อนนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายๆอย่างเลย โดยเฉพาะลดความดันโลหิต ช่วยลดเบาหวาน ลดน้ำตาลได้นะคะ แก้อักเสบ แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตาด้วยนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หนึ่งหยิบมือ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ เราก็จะแช่ทิ้งไว้สักครู่นะคะ น้ำสีเหลืองๆอ่อนก็จะออกมานะคะ อื้อหือ จะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ แค่เทน้ำร้อนลงไป จิบตอนร้อนๆนะคะ ทำให้โล่งคอแล้วก็หอมมากเลยนะคะ ชาใบหม่อนจ้าประโยชน์มีหลายอย่างเลยนะคะ ลดความดันโลหิต ป้องกันเบาหวาน ลดน้ำตาลนะคะ แก้อักเสบได้ ช่วยบำรุงสายตา นี่นะคะ ถ้าเรามีถุงชา เราก็นำถุงชามาใส่นะคะ แต่วันนี้สมพรไม่มีถุงชาก็จะชงแบบนี้เลย แล้วเราก็มากรองเอากากออกนะคะ นี่จ้า น้ำสีเหลืองอ่อน เริ่มออกมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ทำง่ายนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีต้นม่อนอยู่ก็ลองนำมาทำเป็นชาดื่มดูนะคะ ประโยชน์หลายอย่างเลย การดื่มชาใบหม่อนนะคะ ก็จะให้ดื่มในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ เช้าก็คือตื่นนอนมาแล้วก็ดื่มหรือจิบ นี่จ้า สีน่ากินมากๆเลยนะคะ ใช้จิบเวลาร้อนๆ อร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอม นี่นะคะ ที่เหลือเราก็เก็บใส่กระปุกไว้ชงในครั้งต่อไปนะคะ ชาใบหม่อนจ้า มีประโยชน์ สรรพคุณด้วย นี่จ้า กลิ่นหอมมากเลยนะคะ อันนี้เรานำไปคั่วก็จะเพิ่มความหอมด้วยนะคะ นี่จ้า เรามาจิบชาใบหม่อนกันนะคะ อื้อหือ โล่งคอมากเลย แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายๆอย่างเลยจ้า นี่ค่ะ น้ำสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันถึงการทำชาใบหม่อนนะคะ น้ำสีเหลืองนะคะ ดื่มช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ นี่จ้า จิบร้อนๆ โล่งคอมากเลย ประโยชน์ก็เยอะนะคะ ลดความดัน ลดเบาหวาน ลดน้ำตาล สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ดื่มชาใบหม่อนกันนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีพืชสมุนไพรหรือเมนูอาหารอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ